สวัสดีครับทุกคนนะครับ สวัสดีเด้อนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผมอ่ะตอนนี้มาพามาเบิงอันมาเที่ยวอ่าเมืองเวโรนาทับลานนะครับผมอยู่ที่อุทยานแห่งชาติทับลานนะครับผมอยู่ที่ปราจีนบุรีพี่น้องครับ ทางลงจากเขาปักธงชัยนะครับ ก็อ่าบรรยากาศดีนะครับเฮาพักอยู่นี่คืนนึงแล้วนะครับเมื่อคืนนี้พักอยู่เมื่อคืนนี้
หม้องเที่ยวหลายแรงเลยจ้ะข้างในนี่ก็สิเป็น อุ้ยหลายเนาะ
แม่นแต่ว่า
มีสวนดอกไม้มี
อ่า
กิจกรรมขี่รถอิหยังคันใหญ่ใหญ่
<laughs> นะครับ แต่ว่าตอนนี้เรามันเที่ยงแล้วเนาะ
มันแดด
แดดแล้วเราก็กินข้าวกินน้ำแหน่
เอาไว้เที่ยวหน้าค่ะสิได้พาคุณตามานำเนาะ
ไว้เที่ยวหน้า ครับก็บรรยากาศรอบๆก็ประมาณนี้แหละครับ พี่น้องครับ
อุ๊ยมีเรือพร้อมนะ
นะครับ
เรือแบบอยู่อิตาลีเลย
อยากพาย่างเบิ่งหลายๆหม้องแหน่อยู่นะครับ แต่ว่ามันแดดพี่น้องครับ มันแดดเบิ่งข้างหลัง มีเรือนะครับ เรือด้วยนะครับนู่นอ่า มุมถ่ายรูปมุมหยังหลายหลายดอกพี่น้อง แต่ว่ามัน มันย่างบ่ไหวนะครับ มันแดดร้อนแรงแล้วก็สิเดินทางต่อนำครับ ว่าจะไประยองไปซ้อมไปหยังห้าโมงแลงนะครับ จะไปทันห้าโมงแลงไปย่างไปเรื่อยๆเจ้า
อืม ไปถ่ายรูป
นี่นะครับ พี่น้องตรงนี้เป็นสะพานเป็นน้ำจะบอกว่าฝั่งเฮาอยู่นี่คือฝั่งทางโรงแรมนะครับ ฝั่งฝั่งทางโรงแรม คนข้างนอกจะเข้ามาก็ไม่ได้นะครับ ฝั่งนี้ต้องต้องเป็นฝั่งเข้ามาพักทางโรงแรมนะครับผม นี่ เบิ่งจั่งหนึ่งก็คืออยู่ได้แหละพี่น้องคล้ายคลึงอยู่ใกล้เคียงอิตาลีอยู่นะครับผม <laughs> บ่เคยไปดอกหวาฮะเว้าไปจั่งซั้นล่ะหวัดดีหญิงหวัดดีสาว สวยจังเลย <laughs> สิเล่นหนังอินเดียบ่เฮ้ย
คังคุไบคังคุไบ
ออกแล่นออก อั่น ปล่องนั้นปล่องนี้แน่นบ่ฮ่าโหโอ้โหแจ๋ว
ได้อยู่บ่ได้อยู่
<laughs> ได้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 
เออได้
นี่นะครับสะพานตัวนี้นะครับ เห็นบ่พี่น้องไกลๆนั่นเขาเจ้าสิตันไว้เด้อครับ เขาเจ้าสิบ่ให้มานะครับ ต้องเป็น
ต้องมีรหัสนี่
ต้องมีรหัสของบัตรก่อนนะครับ ถึงจะเข้ามาได้นะครับ ทุกคนพูดนะครับ คนก็ถ่ายรูปถ่ายหยัง ตรงนี้เป็นปั๊มปตทนะครับ ปั๊มปตทนะครับ อยู่อันนี้แหละพี่น้อง ปั๊มปตททับลานนะครับ ผ่านประจำเลย เฮ้ยยามมื้อแลงคันแม่นแดดร่มลมตก หรือว่ายามมื้อเช้าๆจั่งซี้มันก็สิบรรยากาศมันก็สิเป็นอีกจั่งหนึ่งเนาะ ก็คือสิดีกว่านี้อยู่ แต่ว่าตอนนี้มันแดดแรงครับบ่ไหว
โอ้แต่ว่าตอนนี้เที่ยงเนาะ
แม่น
ก็เลย
อ้าวเบิ่งอีกสักนิดนึงนะครับผมก็พวกเราจะขอตัวนะครับ เดินทางต่อแล้วนะครับ ฟังผลสิเป็นฟังถนนใหญ่นะครับผมฟังถนนใหญ่เส้น ปักธงชัยปราจีนนะครับ โอเคนะครับทุกคนเดินทางต่อก่อนครับผม เดินทางสู่ระยองนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับผม ฟูฮู เราอยู่อิตาลี
ถ่ายรูปให้ก่อน
ครับผมตัวนี้เป็นทางเข้านะครับ ด้านหน้าเด้อพี่น้องนี่ด้านถนนใหญ่ครับผม อ้าวถ่ายด้านหน้าให้ดู แต่ว่าสิบ่ลงจากรถเด้อพี่น้องมันฮ้อน มันร้อนซะเหลือเกินตอนนี้นะครับผม อ้าวพี่น้องในเบิงซ้ำนี่ละ นะครับ มันเป็นปั๊มปตทนำครับพี่น้องครับ นี่เนาะอืม มี เซเว่นนะครับ มีร้านค้าร้านขายแล้วพี่น้องนะครับ ผม ประมาณนี้นะครับ พวกเรานะครับ เดินทางต่อแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้นะครับ ไปต่อไปต่อ ยาวไปนะครับ ผมจนถึง ระยองนะครับ บ๊ายบายครับ